สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูมีดพับอีกเล่มนะผม สำหรับมีดพับเล่มนี้ก็เป็นของยี่ห้อ GANZO นะผม ก็มีสติกเกอร์ น่าจะเป็นทางร้านของเขานะผม ทามาชิอะไรสักอย่าง แถมมาให้ด้วยนะผม สำหรับ GANZO รุ่นนี้ก็จะเป็นโมเดล G6803 นะผม GB นะผมก็คือ Green นั่นเอง สีเขียวนะผมตัวนี้ ก่อนหน้านั้นผมก็เคยซื้อ โมเดล G804 แล้วก็ 805 นะผม เรียงลำดับตามกันมาเลยนะผม ก็รูปทรงก็ แตกต่างกัน อยู่บ้างนะผม ทรงมีด การเจียนะผมแล้วก็ ด้ามมาผม แต่ก็ดูโดยรวมก็คล้ายๆกันนะผม ชนิดเหล็กที่ทำใบมีดก็จะเป็น 8CR14 นะผม ทั้ง 3 เล่มเลยนะผม 8CR14 นะผม แต่ 2 ตัวนี้ผมเคย แกะกล่องดูไปก่อนหน้านั้นนะผม แล้วก็ 2 เล่มนี้ผมได้มาก็ น่าจะราคาเกิน 500 กว่าบาทขึ้นไปนะผม แต่พิเศษสำหรับเล่มนี้นะผม ที่จริงก่อนหน้านั้นราคาก็จะใกล้เคียงกันมากผม ก็ราวๆ500 กว่าบาท 590 600ทำนองนี้ครับผม แต่ตัวนี้มีโปรโมชั่นได้ส่วนลดได้อะไรด้วย ไม่ถึง 500 บาทนะผม ผมก็เลยตัดสินใจซื้อมาครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะผม GB 6803 นะผม ก็ด้ามจับก็จะเป็น G10 สีเขียวครับผม ลวดลายก็อย่างที่เห็นนะผม ก็ จับ ไม่ลื่นนะผม รูปทรงใบมีดก็จะเป็นทรง drop point นะผม การเจียก็จะเป็นแบบ flat grinding ค่อนข้างสูงนะผมเกินครึ่งใบเยอะผม ก็มีคำว่า GANZO นะผม พร้อมกับโลโก้ ด้านสันก็จะเจียหน่อยหนึ่งครับผม ข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเป็น มีบอกชื่อรุ่นนะผมแล้วก็ชนิดเหล็กที่ทำใบมีดนะผม 8CR14 นะผม ก็ถือว่าเป็นเกรดมีด ก็ดีระดับหนึ่งนะผมก็ไม่ถึงกับดีมากนะผม ก็ดีกว่า 5CR อยู่ครับผม ฝั่งนี้ก็จะมีคลิปนะผมคลิปนี้ก็ ฝังไปในเนื้อ G10 อยู่นะผมไม่ได้ตั้ง ลอยๆนะผม แต่ว่าน็อตก็จะโผล่อยู่เหมือนกันน็อตไม่แบนไม่เรียบนะผม เป็น deep pocket clip นะผม หน้าท้ายก็มีรูร้อยเชือกนะผมฝั่งนี้ก็จะมี มีเหล็กมีแผ่นสแตนเลสปิดตรงร่อง คลิปด้วยผมสามารถย้ายตำแหน่งได้คลิปครับผม ก็ดูสวยงามดีเหมือนกันนะผมรูปทรงใบมีด ระบบเปิดก็จะเป็นแบบ thumb stud นะผม ระบบปิดระบบล็อกก็จะเป็นแบบ liner lock นะผม ตัวนี้น่าจะเป็น ไม่ใช่ ball bearing นะผมเป็น แหวนรองนะผม มันจะ ฝืดอยู่นิดหน่อยนะผม แต่ก็โอเคอยู่ผม อาจจะไม่ลื่นไหลเหมือน ball bearing นะผมแต่ก็ เปิดปิดได้ ไม่ยากครับผม เดี๋ยวลองมาวัดขนาดกันนะผม ความยาว รวมนะผม 20 เซนติเมตรหรือ 8 นิ้วนะผม เฉพาะความยาวใบมีดก็ประมาณถ้าคมก็ประมาณ 8 เซนครึ่งถ้าเต็มก็ประมาณ 9 เซนนะผม หรือประมาณ 3 นิ้วครึ่งนะผม ความกว้างสูงสุดก็อยู่ประมาณ 1 นิ้วนะผมหรือ 2.5 เซนนะผม สันหนานี่ก็น่าจะ 3 มิลลิเมตรครับผม ก็เป็นมีด ก็ถือว่าเป็นมีดไซส์ full size นะผม แต่ใบอาจจะไม่ถึงกับกว้างมากเท่าไหร่ 2 เซนหรือ 1 นิ้ว เดี๋ยวเรามาทดสอบความคมกันนะผม คมกริบนะผม คมกริบเลยนะผม สมแล้วที่เป็นมีดของแท้นะผม คมจากโรงงาน สรุปนะผมสำหรับมีด ซีรีส์นี้นะผม G68 03 04 05 นะผม ก็ถือว่าเป็นมีดแบรนด์แท้นะผม ที่ราคา ไม่แพงนะผมสามารถซื้อหามาใช้ได้นะผม คล้ายๆกับแลน901 เหมือนกันนะผม แต่ ราคาตัวนี้มันจะพิเศษหน่อยนะผมช่วงนี้ เขาลดราคานะผมมันก็น่าสนใจนะผมไม่ถึง 500 บาทนะผม ก็ ลอง ดูนะผม แน่นอนอยู่แล้วนะผมว่ามีดแบรนด์แท้คุณภาพในการผลิตอะไรนะผมวัสดุอะไรก็ดูดีนะผม ดูเนียนสวยงามดีนะผม ก็น่าจะคุ้มค่าเงินที่จ่ายไปเหมือนกันนะผม เป็นแบรนด์แท้นะผมไม่ใช่ก๊อปปี้นะผม ก็ ถ้าเผื่อใครสนใจก็ซื้อหามาใช้ได้นะผม ก็ขนาด full size นะผม แต่ก็ไม่ถึงกับใหญ่เทอะทะนะผม พกพาสะดวกสบายดีนะผม action ก็ อาจจะไม่ใช่ball bearing ครับผม แต่ก็ลื่นไหลใช้งานได้ดีครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ